ลุงกมที่เท่าไหร่แล้ว ชันเท่าไหร่ ฮะ ความชันนะนะ โอ้โห สองกิโลนะคะ ความชันหกร้อย เท่าไหร่นะ อ๋อความชันแปดร้อย วิ่งมา จากอะไรราชภัฏโป่งลางสะออนเฮ้ย โป่งลาง สลอด โป่งสลอด สองกิโล กับความชันแปดร้อย หอบเป็นลูกหมาเลยค่ะ เอา พอก่อน วันที่สี่แล้วนะคะ ถึงตรงนี้ก็บอกว่าเลี้ยวซ้ายทุกคน โอเค สวยอยู่ วางกล้องต้องวิ่งต่อแล้ว มาคนเดียว เพื่อนทิ้งหมดแล้ว ไปต่อแล้วค่ะ ให้ดูความ ชัน ความยากความเทคนิคของทาง แล้วตอนนี้ หญิงนุ่นให้ดูขาลง ขาลงคิดว่าจะทำความเร็วได้เหรอไม่ได้ นี่ แล้วหญิงนุ่นก็อยู่คนเดียวกลางป่าอีกแล้ว เพราะเรามากับชายหนุ่ม ขาแรง แล้วตอนนี้ ขาแรงสามคนเขาก็ทิ้งเราไปแล้ว ตอนนี้เป็นที่สี่ ของ overall ทั้งหมดนะคะ ผู้หญิงคนเดียวของรูทนี้ ข้างหน้าก็ไม่ทัน ข้างหลังก็ยังไม่มา ไปไปไป ให้ดู ให้ดู หนูเห็นปะ ไปวิ่งต่อ อย่าใช้คำว่าทางวิ่งนะคะ ดูทาง เดินลงไปยังยากเลยค่ะ นี่ แต่ไม่ได้เดินลงนะ เดินขึ้นค่ะ ไปต่อนู่น ไปต่อค่ะ บรรยากาศนะคะมันยอดเขา เทลบี เนินตะของ ดู ขึ้นมาได้ไงเนี่ย รกทั้งนั้น สภาพนะคะตอนนี้ พอเข้าโลที่ เจ็ดแล้ว อยู่บนเขาคนเดียว เจ็ดจากยี่สิบห้าโล โหด หิวแล้ว มาม่าเฮ้ย ไวๆ ขาเริ่มเป็นตะคริว หิวด้วย ไป เดินกินไป จะได้ไม่เสียเวลา โหดละ โหดละอันต้าเลยเนี่ย ทางยากมาก ถ้าบอกก็วิ่งเลย เดินยังลำบาก อะไรติดจมูก ดีนะนอนพอ เมื่อกี้ได้แช่ในลำธารด้วยหน่อยนึง ถ้าไม่ได้แช่นะ ความร้อนขึ้น พี่ตกแน่ๆไม่มีลมเลยค่ะ วิ่งมาก็จะได้ยินเสียงวัว เสียงกระดิ่งวัว กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตลอด เนี่ย น้องวัว ซูม เนี่ย เสียงกระดิ่งวัวตลอดทาง แล้วก็ ในรูทนะคะ ก็จะมีขี้วัวเป็นจุดๆร้อนมากทาง ทางโหดมาก ขอบอก
เนี่ยโน้โน้มจะหลงอ่ะ
วิ่งมาเจอยายนะคะขาขึ้น ตอนนี้สิบห้าโลแล้ว ยายอายุเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบสาม
อุ้ยเดินขึ้นเดินลงเขานี่วันหนึ่งกี่รอบเนี่ย
รอบเดียวพอเดี๋ยวผมก็ขึ้นมาใหม่
ขึ้นทุกวันเลยเหรอคะ
เฮ็ดขึ้นก็ขึ้นมาทุกวันแหละ
ขึ้นมาเก็บเห็ด นี่เห็ดเยอะเลย โอ้ มีเห็ดโคนด้วยเห็นปะ เออขายไงคะ
โลละสามร้อย
ถูกอยู่นะสามร้อยปกติก็ขายสี่ห้าร้อย แถวเมืองกาญอะไรพวกเนี้ยแถวบ้านนะ
อยู่เมืองการกันนะ
อืม โอเคหนูต้องไปต่อแล้วมันร้อน
ใช่นี่
ไปจะใส่จะไปทำได้
โอเคขอบคุณค่ะ
แต่จะผอบแข็งแรงนะอย่ามันเป็นอะไรวะยังได้นะ
โอเคยายก็แข็งแรงเหมือนกันขอบคุณค่ะยาย
ยกหูไหวกู
สิบสามโลแล้ว ขึ้นรูทคอเด่นเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้ เราก็ขึ้นมาถึงยอดนะคะ ยอด เขาเด่นนี่คือ ศาลพ่อปู่เขาเด่น นะคะกราบ ถึงความเคารพ ขอให้การวิ่งครั้งนี้ ไม่เจ็บ ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรใดๆนะคะ ขอวิ่งจบ สาธุ ค่ะ จุดสูงสุด เขาเด่น ตำนานโคตรเพชร ถ่ายรูปก่อน คันนี้ก็จะเป็นขาลงแล้วไปค่ะ น่าจะดาวฮิวยาวๆแล้ว ดูว่าจบห้าชั่วโมงได้ไหม ขออนุญาตเก็บกล้อง ทางลำบากนะดู หินด้วย ไปละ ทางลงจาก เขาเด่นนะคะ นี่หน่อย ทางไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ไม่มีลมเลย แต่ดีว่ามีต้นไม้ นะคะ เราไปดูข้างบนกัน โลที่สิบหกแล้วค่ะ จากยี่สิบห้ากิโล ทางลงเขาเด่น ตอนนี้นะคะ ผ่านกมที่ สิบหกมาแล้ว จากยี่สิบห้า ร้อนทั้งหิว โอ้ย ห้าชั่วโมงแล้วค่ะตอนนี้ เราสตาร์ทตอน แปดนาฬิกา ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว โอ้ยร้อนอ่ะแดดร้อนอ่ะ ให้ดูแดดอ่ะเดี๋ยวกลับก็ให้ดูแดด หมดแล้วอ่ะ แดดร้อนอ่ะ ไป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 วางกล้องรีบวิ่งรีบกลับหิวแล้ว ร้อนด้วย อุ้ย อากาศก็ร้อน อุ้ย เจอน้องวัว ดีนะมีเพื่อนมา มาคนเดียวไม่กล้าแล้วเนี่ย เราผ่านมาได้แล้ว ผ่านน้องวัวมาได้แล้ว เข้าป่าเข้าป่า โอ้ย ร้อนเว้ย ตอนนี้นะคะ เรามาถึงจุดชมวิว เขาเด่น บ้านลาดละ ซึ่งเป็นของสามห้าโล นี่ค่ะ ใช่ จะบอกนะคะ ทางยากมาก เดี๋ยวหิน เดี๋ยวทราย เดี๋ยวลงเขาขึ้นเขา ดูดิ ทางเรียบก็วิ่งไม่ได้อ่ะมันคือทรายอ่ะ ตอนนี้นะคะ วิ่งมากิโลที่ยี่สิบ แล้วก็มาเจอ น้ำตก ไม่ใช่น้ำตกไม่รู้อะไรทานน้ำ โอ้ย สดชื่นหน่อย เนี่ยค่ะ น้ำตกที่ลงมาจากเขาเด่นนะคะ สดชื่นมาก ขอแช่น้ำนิดนึงร้อนมาก จะบรรยาย ความยากลำบากของห้ากิโลสุดท้ายให้ฟัง ดูทางไง หินทั้งนั้นแล้วขึ้นเขา หันไปดูข้างล่าง ดูดิ หอบเป็นลูกหมาเลย นะคะ ตอนนี้ เราผ่านกมที่ยี่สิบมาแล้ว อีกห้าโล แต่ทางไม่ปานนี้เลยอ่ะ เป็นห้ากิโลที่ ใส่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงมั้ง เหนื่อยมาก หิว บ่ายโมงครึ่งแล้วเนี่ย ดูทางข้างหลัง ดูดิ โอ้ โหดจัด เขาบอกว่า ลมด้วยเห็นปะ วิ่งยากอ่ะ วิ่งไม่ได้อ่ะ เดินยังยากเลย หินทั้งนั้นน่ะแล้วหินกลิ้งได้ด้วย จะบอกว่า สาย สาย taper สายเพื่อสุขภาพ ไม่แนะนำให้มา ต้อง racing มาพลังกระหน่ำอย่างเดียว นะคะ หรืออาจจะไปลง รุ่นสั้นๆสิบห้าโลได้ แต่จะบอกว่า ตรงนี้มันก็คือ รูทหนึ่งของสิบห้าโล นะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยดูดิ ห้ากิโลสุดท้าย ยากจัง โอ้ย โอเค พอก่อน ลงจากเขาแล้วนะคะ อีกประมาณ สามกิโล แต่ให้ดูทาง คือ โอ้ย โอ้ย คือทางไม่ใช่ทางอ่ะ ดูดิ แล้วคือถ้าพลาดลงไปอ่ะ กลิ้งลงไปอ่ะ นู่นอ่ะ ถ้ากลิ้งลงไปอ่ะคิดดูดิ คือเขาอ่ะ ขาก็เริ่มจะไม่มีแรงแล้วค่ะ จริงไม่มีแรงตั้งนานละ เหนื่อยเหนื่อย บ่ายสามแล้ว ปล่อยตัวตอนเจ็ดโมงไอ้แปดโมง เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า เจ็ดชั่วโมงแล้ว โลกี่กมที่ยี่สิบสอง อีกสามโล อีกสามโล ลงเขาดูดิดูดิ คือถ้าฝนตก ก็ จะลื่นมาก โอ๊ย โอ๊ย อันนี้ฝนไม่ตกก็จะร้อนอบ แล้วฝนตก ทางมันก็จะลื่น ลงยากยากมากอะ แล้วหนามทั้งนั้นเลยต้นไม้ที่จะเกาะเนี่ยดูดิ เอาถุงมือมาด้วย โอ๊ย ทางไหนวะ นี่ พอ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 เก็บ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  โอเค ตอนนี้ เหลือผ่าน ยี่สิบสองโลมาแล้วค่ะยี่สิบสองโลหน่อยๆละ มาเจอพี่นะคะ รูทสิบห้าใช่ไหมคะ สิบห้าให้ดูอ่ะคือจะให้ดูทางอ่ะว่ามัน ขนาดไหน อุ้ยอีกสามโลสู้ๆค่ะพี่ ให้ดูอ่ะ ให้ดูว่ามีเพื่อนบอกเพื่อนอ่ะว่าอย่ามา ดูดู ให้ดูอ่ะ ว่ามันลำบากขนาดไหน มา ตีสามกิโลสู้ๆ ว้าวว้าวเดี๋ยวหน้าทิ่ม เลี้ยวเลี้ยวนะคะเลี้ยวดูดูดู โอเค น่าจะพอแค่นี้ แล้วเดี๋ยวจะได้ ลงเขา ตอนนี้กมยี่สิบสี่แล้วแต่จะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะ ขึ้นไปนู่นมา หน้าผา ขึ้นไปได้ไงอ่ะดูดิ ไปไปอีกนิดนึงจะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ วิว วิวอ่างเก็บน้ำค่ะ สวยมาก เมื่อกี้เราขึ้นมาที่นู่น หน้าผานู่นมานู่น นู่น ขาวๆนู่นอ่ะ ใกล้ถึงแล้วจะให้ชมวิว สุดยอด แปดโมงนะคะปล่อยตัวตอนนี้สี่โมงเย็นละยังไม่ถึง หิวข้าวมากโอ้ย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เฮ้ยวิ่งขึ้นไปข้างบนเลย เก่งมากขึ้นไปบนเลย